กูขอตาเนี้ยไปส่งรถให้ทันนะเว้ยตาเนี้ย
เดี๋ยวกูนั่งกับมึงแล้วกันเอาปืนนะ
เนี่ยบ้านหน้าเนี่ยเห็นปะ กู speed boost ไปแล้ว เล่น speed drifter ชนบ้าน ไอ้เวนเอ้ย คุย
เก็บของจนด้วยเหรอ
ไม่มีปืนไม่มีปืน มีลูกซองมีลูกซอง ใครมาตัดเหี้ยตรงนี้วะ
มีป่ะลูกซอง
กูวางซีโฟในบ้านหมดแล้ว ใครเข้ามาถือว่ามึงตาย มีปืนพกด้วยเอามา อยู่ไหนเนี่ยมึงอะ
น้ำมัน
ไปส่งรถเร็ว ไอโฟนมารับหน่อยโฟนมารับหน่อย เฮ้ยไปชนกู
อุ้ยตัวเนี้ย
ไอโฟนมารับหน่อยโฟน
นี่อยู่ เฮ้ยทำไมกระสุนมันน้อยจังวะ
ตายไหมล่ะ ตายไหมล่ะไอ้น้องกูเก็บเหรียญก่อน
ตายดิ
เก็บเหรียญตา มารับหน่อยมารับหน่อย เอาไปไหนวะ มึงไปไหนอะ โอ้ยโอ้มัน ไอ้เหี้ยมันเล่นปืนอะไรใส่กูเนี่ย ทีเดียวกูดับเลยเว้ย เชี่ยเกินนะไอ้เชี่ยนี่ ไอ้เชี่ยนี่เอา ชิบหายแล้วเพื่อน กูไปแล้ว
อยู่ไหนกระสุนเนี่ย
กูตกกูตาย กูกดผิดไอ้เหี้ยกูว่าแพ้ว่ะแต่เดี๋ยวกูว่าแพ้
เอาดิแกเก่งมากเลยนะเราแค่ไม่ต้องคนแล้วก็ได้ดาวเพิ่มนะ
นี่โหแค่หนึ่งดาวเหรอ กูมาก่อนเนี่ยน้องกูไปแล้ว โฟนมาโฟน
ไหนไหน
โฟน
อะไร
กูโดนไล่กูโดนไล่
จะต้องรถ
กูโดนไล่อยู่เนี่ย ส่งเรียบร้อย เอ้ยเฮียทำไม เฮ้ยเราจะที่หนึ่ง
เราเดี๋ยวส่งก่อนต่อได้สองดาวอ่ะ
เร็วไปส่งเร็วไปส่งเร็ว ไอ้เหี้ยมันแค่ดาวเดียวเองว่ะ มันมีแค่ดาวเดียวเอง เฮ้ยรถคว่ำอีเวนคว่ำลงเขื่อนไปแล้ว ห่วยเอ้ยอปีจะไร ไอโฟนมารับกูหน่อย มารับหน่อย
ต้องรถ
ไอ้เชี่ยตก รับหน่อยรับหน่อย กูขึ้นไม่ได้เหี้ยเอ้ย ไอโฟนมารับหน่อยโฟน อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย เมาส์เป็นไรวะเนี่ย
มารับหน่อยมารับหน่อย ไอโฟนมีรถน้องกู โฟนมารับด้วย รับด้วย รอด้วยเพื่อน
ไหนอะ
มึงขี่ไปมึงขี่ไป
ติด
ไปนู่นไปนู่น
เดี๋ยวไปรับลูกค้ากัน
นู่นนู่นนู่นไปนู่นไปนู่นไปนู่นมึงขับดีๆไอ้เฮีย นู่นนู่นไปนู่นไปนู่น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 เห็นไหมเห็นตรงนู้นไหม
มึงอะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออไปนู่นไปนู่นไปนู่นไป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 
เฮ้ยเฮ้ยดี
ไปไปดิไปดิ สองดาวสองดาว ไหนวะ ไหนอะ ไหนวะ
โอ้ค้างน้ำเนี่ย
ไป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  กูช่วยกูช่วย
นั่นแหละ ไม่ต้องไป
ไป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 
ขึ้นภูเขากันขึ้นภูเขา
นู่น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 ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
เป็นทีมเวิร์กมากเลย
ไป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  ไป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  เฮ้ยไปนู่น ไป
ไอ้เหี้ยทานกูขับรถไม่ได้
ไปนี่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 ไหนวะไหนวะทางไหนอะ
ครับ ไม่ได้
ไหนวะ
ตรงนี้
ได้ยัง
อะไร
ไปไปไปดิไปดิไปดิ
ไปขวา ตรงนู้น
ไปดิ ตรงนู้นอ่ะไปตรงนู้นไหมตรงนู้นนะ
ตัวรู้ว่าแล้วกูจะยิงมาบา
ช่วยมึงไง อะดูมาบอกตรงนู้นไม่ยังเลยเลย
โอ้ครับเถอะ
เอาไม่ขับเอา ขับไปก็ได้ เร็วเร็วเร็ว
แล้วลูกค้ายัง
รับยังไม่ได้รับเลย ไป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  กรุณาอยู่นิ่งๆอย่าดึงไอเวน เหินเหินเหินไอโฟนเหินเหิน รถจะระเบิดอยู่แล้วไอเวนเอ้ยอ้าว
อ้าว
อปีจะไรอปีชิบหาย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
ไปส่งลูกค้าเดี๋ยวกูเป็นกำลังใจ
อีกนิดเดียว เฮ้ยรถจะพังอยู่แล้ว อ๋อ ไอโฟนหารถใหม่เถอะ
ฆ่าตัวตาย
ใครยิงเพื่อนวะ โอ้ยโฟน มันเป็นกูมันเป็นปืน มันเป็นปืนเอาขึ้นเฮียเนี่ยเอา เห็นคนไหมเห็นคนไหม โอ้ยสุนหมด เวน
กูกำลังใช้โหมด
อุ้ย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 เจ็บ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 
กูกำลังใช้โหมดไหนวิชั่นอยู่
ไอโฟนมันมาหากูแล้ว
โอ้
อ้า
มาพี่ปมา
ไอ้กูตายเฮีย กูตายไอ้สัตว์อัปรี
อ้าว
ตายปะตายปะ
ไปไปแชมป์
ส่งรถก็ส่งรถ ส่งรถตรงเนี้ยส่ง กูได้โฟนกูได้โฟน
เราก้อน
มาที่เร็ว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  เอ้าไม่ขึ้นแล้วขึ้นดิ มันจะชนะแล้วเฮ้ยตรงนู้น
ไปสิไปเขาไป
มึง ก็ช่วยกูดึงหน่อยดิ
ไปช่วยดิ
ดีดีดิวะ ไปไปไป
ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนั้นเลย
ดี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 
ไปอีก อะไร ไป
ไปดิ หวยที่สองเอ้ย ลงน้ำ เอ้ย landing สวยๆไม่กูจะ landing สวยๆขอปืนดิ เร็ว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 โฟนเร็วเร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยใครได้ปืนวะกูไม่ได้ปืน
กู
เอายาไปกิน
สวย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  เฮ้ยไม่ดาวไม่ดาวมันไม่ดาวมันไม่ดาว ไอโฟนโฟนช่วยยิงไอโฟน ช่วยยัง ขอปืนแม่งก็แหละขอปืนแม่งก็แหละ สวย เก็บหมดดิ ตรงนี้ไม่กล่องทองนะ ลูกซองทองจัดไป
มีลูกซองป่ะ
มีแค่ลูกซองทองเท่านั้น
ขอได้ไหม
มาแม่ง หมดยัง มันตายหมดยัง เฮ้ย เฮ้ย ม่วง มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ข้างในอ่ะ
สีทองสีม่วง
มันยิงกันอยู่ข้างในอ่ะ ขอ กู เอง
คืออะไรอ่ะ ตัวนี้
นี่ไงเหมือนเดิม
นี่ขอนี่ขออันนั้นขอ
อันนี้อะไรอ่ะ ลูกซอง เฮ้ยมี M4 ด้วย ไอ้เหี้ยกระสุนกู
ไม่เป็นไรหรอก
นี่เล่นนี่ดีกว่า สองบอกเลย เอ้ยสองบอกเยอะเกินไป ขอ
มีอะไรบ้างวะกระสุนปืนใช่ปะ
เสียงอะไรอะ
มีอะไรทั้งหมด
เครื่องบินอยู่เนี่ยอยู่นอกวงไปปะ
ว่ากูเจอว่ะ
เจออะไร ฮะ ใช่เหรอ กูไม่มีไม้เหี้ยเลยนะกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วยิงไหม
ยิงตั้งได้ อุ้ย
ดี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  ไอ้โฟนมึงโอ้ยมึงบังกันกู
ปิดอ่ะ
เฮ้ยมันลูกซองมาเล่นลูกซองมาเล่นลูกซอง โดนหัวไปนัดนึงโดนหัวไปนัดนึง
กูก็มี กูก็มี
โดนหัวไปนัดสวย
ไป
อีกตัวอีกตัวลูกซอง100 เมตรไม่ได้ มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว เชี่ยนี่แม่งเชี่ยนี่แม่งเชี่ยนี่แม่ง สวยสวยงามมาก
มันมีอีกมันไม่ได้มีตัวเดียว
เห็นแล้วเห็นแล้วมันอยู่ในนั้นน่ะเห็นไหมเห็นไหมนะ เห็นไหม
ก็มี ตาย
สวยอีกตัวอีกตัวอีกตัว
โอ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูโดนระเบิดไอ้โฟนกันทีโฟนกันทีโฟน โฟนกันทีโฟนกันทีกันกัน
ตาย
กันงอนกันงอน กันเป็นห้องสี่เหลี่ยมเลย ปิดหลังคาด้วยปิดหลังคาด้วยหลังคาหลังคาปิดหลังคาด้วยหลังคา
ไม่ต้องปีนหรอกมันก็โดนถึงหรอก
แต่มันต่อตัวได้นะ
เออพูดให้กำลังใจ
ชุบดิมึงก็ชุบกูดิ เดี๋ยวเพื่อนมันต้องมาชุบเร็ว
หิวก่อนไหม
ฮิวก่อนดิ
หิวก่อนเถอะมึงอ่ะ
แต่กูไม่มี ยาฮิวอ่ะ
มีก็มี มันหนีไปแล้วไอ้คนหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน กูนึกว่าตายไปแล้วด้วย
ตายเหี้ยอะไรล่ะกูเข้ามากูออกไปกูตายกูเลยไม่เข้าไปมันมี นี่มันมี skill กูดอ่ะ
เหรอ กูก็มี
กูเลยไม่สู้แม่งเลย
เฮ้ กูค่าหนึ่งว่ะ กูค่าหนึ่ง ไหนต่อ โอ้ยนี่แม่งฝีมือหมดเลยเหรอ เชี่ยตกใจไอ้สัส นี่ฝีมือหมดเลยเหรอ
ใช่
แปลเรือไหมแปลเรือไหม
เลยอยู่ไหน อันนึงว่าคนไม่อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ ตึกมันน่าจะมาแถวนี้แหละ
เฮ้ยตรงนี้มีกระสุนติดเหี้ยเนี่ย โอ้ยเหี้ยว่ายน้ำข้ามอีกแล้วเนี่ยเรือ เนี่ยเรือ อันนี้มันรถนี่หว่าไม่ใช่เรือ
รถ รถ
สายตา ตรงนี้มีกล่องทอง มีกระสุนไหม
เกียร์
จนมากตอนนี้
รถป่ะในแถวนี้มีรถป่ะจะได้เติมน้ำมัน
มีรถพังอยู่ในน้ำอ่ะ
ยาระเบิดไอ้เบน
เอ้ยขอกระสุนดิมีกระสุนไหม
ระเบิดไอ้เหี้ย
โฟน ลบไอ้โฟน ลบ ลบ
เก้า
<laughs> เอ้ย
เก้า อย่าเอ้ย
โฟนลบโฟนอุ้ยอุ้ย ไปเถอะ เหี้ยกูมาแค่ครั้งเดียวนี่ ถล่มปั๊มแก๊สซะเละเลย
อุ้ยมันมีอันนึงระวังโอ้ย
เฮ้ยกูโดนไฟไหม้ตูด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 
เฮ้ยเกือบตายได้ไหม
กูไม่ได้ฟาร์มไม้เลยเนี่ย
มีผักเขาว่าข้างมีวิตามินนะ ได้ไม่ต้องปากัน กูมีปืน
ตกปลาอีกแหละ
กูจะตกเกิดได้ของดี ไอ้ตั้นไอ้ดอบลงใกล้ๆเอาใช่ป่าวะไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่มันเครื่องบินไม่ใช่เหรอ
เออมีนอน
เนี่ยปลาอยู่นี่ไง
ได้แล้วในกระปุก
เสียงอะไร ตรงนี้มีบ่อปลาอีกบ่อหนึ่ง
บินต่อ
นี่อะไรวะอ๋อ
FC มาแล้วฟักเกอร์
ไอ้กูดกูไม่ค่อยใช้กูทิ้งแม่ง เหมือนได้ยินเสียงรถว่ะ
เฮ้ยอะไรวะสกิลอะไรวะ
กูดไง
เยี่ยมไปเลย
เหมือนได้ยินเสียงรถเลยว่ะ มีกองไฟไหมเฮียรู้สึกว่าเจ็บมากเลยตอนนี้
ได้ปลาไหมวะ
เนี่ยกองไฟ
จุดไว้จุดไว้
กองไฟมันใช้ไม้เหรอ
ใช้ดิ
นึกว่าไม่ใช้ไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้โห พระเจ้า โอนกูมีปืนนี้ด้วยว่ะ
กูเจอปลาดีแล้ว
โฟน นี่กูปาเล่นให้แม่งให้หมด
เฮ้ยว่ายน้ำเร็ว100%
ฮะ
จะโดนสุกเนี่ย
กูสูงกว่า หุ้ยเจ็บเจ็บนะ
ผมก็สุกนะ
มันไม่เจ็บหรอ
เจ็บ
ไปที่นี่ไป มันเรียกมันเข้าในห้องอาบน้ำได้ด้วยเย็ดอ้าว
นะ
ไอเวน กูตกไอ้เหี้ย นู่นในคนเห็นไหมเห็นไหมทางทิศ147อ่ะ147อ่ะเห็นปะ
ยังไม่ไปไหนเลยลากกันเลย
นู่นไง ลั่นไปลัดนัดหนึ่งเปิดสักราช เห็นไหมหน้า247อ่ะ กระสุนลูกซองไม่มีเลยว่ะ
กูใช้ไม่กี่สี่นัดเราเล่น21 นัด
มี21นัดเหรอ
ลองเอส
เข้าบ้านหน้าก่อน อย่าเพิ่งไปบวกอย่าเพิ่งไปบวก บ้านหน้าก่อนบ้านหน้าก่อน
เปิดเป็นไงล่ะ
ที่นี่แม่ง ในดงข้าวโพดนี่มันมักจะมีกล่องทองอยู่
นั้นพวกเหรอมาพวกแล้วนะ
บวกเหรอ
เออ
ถ้าตายอ่ะ
กันมาแล้ว
ถ้าตายอ่ะ
ก็ขับไง ไม่มีอะไรเลย
ไม่มันมีคนยิงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ปั๊มเรือระเบิดหรอ
ไอ้โฟนนี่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 
ใช่ ใกล้เลยใกล้เลย
200 200 200 200 200เห็นไหมเห็นไหมนะเห็นไหมนะเห็นไหมนะเห็นปะ
ใกล้เลย
นั่นน่ะเห็นไหม เห็นไหม
แบนเดด
กูเปิดแล้วเปิดแล้ว มันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว
อุ้ยกูโดนเหี้ยกูโดน
โอ้ ยกระตุกกระตุกกระตุก
จริง
เฮ้ย เฮ้ยกูกันไม่เป็นเฮ้ยกูติดอะไรเนี่ยกูกด
กันแล้ว ไอ้เหี้ยก็กันไม่เป็น มึงนึกว่ากันเป็น
แซดไอ้เหี้ยแล้วทำไมมันขึ้นอย่างนั้นวะ
ที่จริงเราชนะได้ถ้ามึงกันเป็นนะ
อปีจะไร เหี้ยโคตรเหี้ยที่หายเลยสัตว์